อ่ะอากาศยังครึ้มอยู่เลยครับ ฝนมามืดเลย สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้มาซัดผึ้งนะครับ <laughs> พี่เขาให้มาตีโดนหนักนะครับผมเขาว่าโหดจังเลยรังเนี่ย ช่างโอมากับช่างโอด้วยช่างโอออกไปดูแล้วดูลาดราวว่าจะดุแค่ไหนนะครับผม ตีตีกี่ครั้งแล้วรังเนี่ยเอาไม่ได้
ย่อไปสองสองเที่ยว
สองเที่ยวแล้วนะครับผมที่เอาไม่ได้ดุจัดนะครับผมเดี๋ยว เจอโยชิ ชาแนลนะครับผมแต่ผมไม่ได้ขึ้นเองให้โอขึ้นนะครับผมผมเป็นหาแล้วลูกปวดส้นนะครับผม ไปเดี๋ยวไปลุ้นกันใกล้ๆรังครับผมเดี๋ยวก็รู้ครับผมหมูหรือจ่าไปครับ
นี่ครับช่างโอนะครับ วันนี้มาตีผึ้งครับ
น้อยหวานเจี๊ยบครับวันนี้
สี่คน นี่ครับผมผึ้ง ไม่ใหญ่มากนะครับ แต่เจ้าของบอกว่าโหดนะครับผม
สองรอบ
เขาขึ้นไปตีสองรอบแล้วครับเอาไม่ได้
ถ่ายรูปไหม
นั่นไงรอยเขาขึ้นรอย
อ่ะนี่ครับน้าโอก็กำลังจะขึ้นครับผม นี่ครับ
อ้าวมันระวังอยู่แล้วอ่ะ
ทีมาตีกันตั้งแต่เช้าแล้วครับผม
สั่นหน่อยนึงรู้เลย
ติดครบเลย
ผมเพิ่งนี่ครับผม นี่ครับ
แต่ยังไม่ดีนะครับผม บอกโหจัดเลยรังเนี้ยนะครับผม แต่ไม่รู้จะถือกล้องถ่ายได้เปล่าถ้ามันโหดจริงๆ
จะถือกล้องไม่ได้เลยนะ
<laughs> ครบโอนะครับผมใช้ ใบมะพร้าวแล้วก็ใบตองข้างในนะครับผมก็
เขาเรียกว่าใบตองยัดไส้
เฮ้ย
นั่นนะครับผม
น้าโอครบลุกอะ
แต่เพิ่งระวังภัยอยู่แล้วครับผมเข้าออกเข้าออกคือว่าไปหากินมานะครับผมแล้วก็ ตะพื้นตะพื้นอยู่นะครับผม
ไอ้ยิงปิดหน้า
นี่ครับผม
อ่ะจุดครบรอกันเลยนะครับผมไม่ได้เผื่อพอแตกแล้วยังไงมันก็ต้องลงมา เล่นคนข้างล่างอยู่แล้วนะครับผม
หล่อตีแล้วล่ะ
ต่อยแล้ว
ต่อยติดตีละ
อ่ะเห็นไหม
อ๋อ
เอาเรื่องนะครับผมรังนี้
ต่อยติดตีเลย
ต่อยติดตีนให้ต่อยโอ๊ตนะครับผม ไหวไหมโอ
ขึ้นแล้วต้องไหว ต่อยนอกว่ะ
โอ้โหใครมันโทรมาวะ
นี่ครับผม ล้นแล้วครับ อ่ะนี่ครับน้าโอล้นแล้วครับผม
เรายังไม่เปลี่ยนพ่อ
อ่ะ นี่ครับผม
เวลาเราเวลามีธุระอะไรแม่ยังไม่เปลี่ยน เออ
หมอน
ครับผม
สต๊อปไปยังอ่ะ
ถึงคอนพึ่งแล้วครับผม
ต้องรีบตัดแล้วโอ้ไม่ต้องไปลีลาแล้วมันต่อยอ่ะ เดี๋ยวมันควันนี่ดิ ต้องจะสายไปสายมาหน่อย
ไปแช็ค
มาแล้วมาแล้ว
วันเลย
มาแล้ว
มาแล้วผม
โอ้เต็มหัวโอเลยว่ะ อือ
โอ้ยหายใจไม่ออก โอ้ยยังจะยกครบ
ต่อยเต็มเลยว่ะ เอาลงมาเล่นพวกผมแล้วนะครับผมโอ้โหต่อยจัดเลยเต็มผมเลยครับ
ไปแช็คมา
โย
หืม ถือถือถือ
เป็นหนูเลยก็
ขอควันช่วยข้างล่างหน่อย
ขอวางก่อน
ถือโทรศัพท์ ถือโทรศัพท์
โอ้ยต่อยมือ
เสื้อกูแม่งก็ตั้งแต่เด็ก
ไหวไหมไหวไหมโอ้ยต่อยหน้าถึงวะเฮ้ย ติดตะแกรงมันนั่น
เต็มหลังแล้วตอนเนี้ย
มันไม่เต็มหรอก เนี่ยกันไก่เขาเนี่ยเอามาทำไมไฟแช็กจะระเบิดหมอ ไฟแช็กจะระเบิดเอากล้องมา
อ้าวไปแช็ค
รีบลงเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปช่วยโอ้โหถือถุงถือไฟแช็กไป
มุดนะ
ฝั่งนี้โอ้
มาถึงรถแล้วครับผม
โอ้โหต่อยจัดครับผม
เล่นพีโอกับน้าโอไม่ใช่น้อยครับ
โอ้เนาะ
นี่ครับน้าโอ
ทะลุเลยไง แต่มันไม่คาหรอกลูก
นี่ครับนี่ครับ ตัวยังอยู่หัวเลย
ยี่ลองโทรหา
นี่ครับ แล้วนะครับยังบินมาต่อยน้าโออีกนะครับ เออเดี๋ยวกลับกันครับผมสวัสดีครับนี่ครับ
ไม่รู้กระเด็นไปตรงไหน
ใครว่าต่อยไม่โหดนะครับดูจาก เสื้อน้าโอได้ครับนี่ครับ
มันก็ยังมาต่อยอยู่ มันก็ยังมาต่อยอยู่เนี่ย
นี่โดนนะครับหัวเต็มแล้วผมนี่
ถ่ายถ่ายที่น้อยถ่ายที่น้อยเต็มหมดเลยที่น้อยอ่ะที่คอเสื้อเนี่ยที่เสื้อเนี่ยเต็มหมดเลย
ขาวๆนี่ครับ นี่ครับผม
ว่ามันโหดจริงๆนี่ฝั่งนี้เนี่ยเต็มหมดเนี่ย
นี่ นี่ก็มีครับ
นี่
นี่ก็เต็มเลยครับผม
บวมเต็มเลยครับ
ไม่ใช่น้อยๆนะครับ
โอ้โหเนี่ยดูขานี่มีแต่รอยต่อยนี่
นี่มีแต่รอยต่อยนะครับ
อย่างก็ ไม่ใช่น้อย
ขาอยู่เลย
นี่ครับผม
โอ้โหโอ้โดนเยอะ
ตัวเยอะกับใครนะครับนะโอ
โดนเด็กกับคนตีอ่ะ
นี่ครับ
บิน
ลงมาแล้วผมนี่ครับ
เดี๋ยวเพิ่ง
หลังได้ แค่ตัวอ่อนนะครับ โอ้โหไม่คุ้มกันนะโอ้ขึ้นไปตีครับหัวน้ำไม่มีอะไรแล้ว
น้ำนิดเดียว
มีปิดตานิดๆก็ ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ต่อยกินข้าว
สวัสดีครับโอ้โหจัด
สวัสดีครับ
จัดเลยจัดเลย
จัดเลย
นะโอ
จัดเลยน้อยหวานเจี๊ยบ
ดูดิเย่งดูดิ
นี่ครับนะโอครับ
เย่
ไปครับผม
ทะลุหู
เดี๋ยวไปรุ่นลังต่อไป
เนี่ยโดนต่อยเหมือนกันนะครับนี่
ถ้าเจอ
รวมเลย
ก็
อ่ะเอาลงมา
รอ ก็
ปวด
ไปนะครับผมสวัสดีครับ